สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะคะ ลูกค้า ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์นะคะ ใบมีดดันดีน่าค่ะ และด้านหลังเป็นผานหกตาช้างนะคะ รถสวยราคาไม่แพงนะคะ ตัวนี้ไม่ถึง หกแสน เลยนะคะ ใครหาอยู่นะคะ ราคาถูกๆก็มีนะคะ ลูกค้าท่านใดหาอยู่รีบจับจองค่ะ ราคานี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะสำหรับรุ่น เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพตัวเครื่องกันเลยค่ะ ลูกค้าสภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ดูใกล้ๆได้เลยนะคะ นี่คือสีเดิมคู่ตัวจากโรงงาน ตำแหน่งมาร์กอยู่ครบทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อแน่นอนนะคะ เป็นสีเดิมคู่ตัวทั้งหมดนะคะ สภาพดีมากๆ พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะสำหรับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ตัวนี้นะคะ ที่โบแจ้งไปเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้ราคาดีมากๆค่ะ ลูกค้าใครหารุ่นนี้อยู่รีบจับจองเลยนะคะสำหรับชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยนะคะ ราคาดีมากๆนะคะ ตัวนี้ราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ฟังไม่ผิดแน่นอนนะคะ รุ่น เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะคะ สำหรับตัวนี้ป้ายทะเบียนค่ะ หนึ่ง ตย สามห้าสี่หนึ่ง กรุงเทพมหานครนะคะ ใครสนใจก็สามารถจับจองกันได้แจ้งป้ายทะเบียนโบมาได้เลยนะคะ มาดูสภาพห้องเกียร์ค่ะ ห้องเกียร์นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ สีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอดแน่นอนนะคะ ลูกค้าพร้อมใช้กันเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ Synchro Shuttle แล้วนะคะสำหรับรุ่น เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ห้าสิบเจ็ด แรงม้า ราคาไม่ถึง หกแสน ค่ะ มาดูด้านยางนะคะ ยางดอกเต็มทั้ง สี่ เส้นเป็นยางเปอร์เซ็นต์ยี่ห้อโอตานินะคะ พร้อมใช้กันเลยนะคะ กระทะล้อค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ ไม่มีรอยออกรอยดาม และไม่มีรอยแตกนะคะ ยางหลังก็เช่นกันค่ะ ดอกเต็มสภาพสวยนะคะ ลูกค้าเป็นยางโอตานิเปอร์เซ็นต์นะคะ ตัวนี้ยางเปอร์เซ็นต์ยี่ห้อโอตานิคู่ตัวนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ กระทะล้อค่ะ ตัวนี้นะคะ ไม่มีรอยออกรอยดาม ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแน่นอน สีเดิมจากโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ท่านใดตามหาอยู่นะคะ รุ่น เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ มาดูด้านหลังของรถนะคะ ตามแขนยกค่ะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อแน่นอนนะคะ เดิมๆคู่ตัวจากโรงงานค่ะ เครื่องไฮดรอลิกสมบูรณ์มากนะคะ โบบอกเลยว่าท่านใดที่จะหาไปใช้งานนะคะ ได้แรงเยอะๆนะคะ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ราคาไม่ถึง หกแสน นี่ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ รถมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆแบบนี้ราคาไม่แพงค่ะ พี ที โอ ค่ะ ใช้งานมาไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะ มาพร้อมผานนะคะ เป็นผานหก Heavy Part ตาช้างค่ะ ใบเต็มสภาพสวยเช่นกันค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ ไม่มีรอยออกรอยดามค่ะ สภาพสวยเลย นี่ค่ะ โมให้ดูใกล้ๆทุกจุดนะคะ ท่านไหนที่อยู่ไกลนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ซื้อรถได้เช่นกันนะคะ โอนเงินจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ในการโอนเงินจอง เป็นโอนเงินเข้าบัญชีทางร้านบัญชีเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องกลัวมิจฉาชีพนะคะ เพราะชื่อบัญชีเป็นชื่อหจกสมพงษ์การเกษตรแท็กเตอร์มือสองนะคะ บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะคะ ป้องกันมิจฉาชีพแอบอ้างนะคะ ลูกค้า ยางดอกเต็มทั้งสี่เส้นค่ะ กระทะล้อเป็นสีเดิมคู่ตัวจากโรงงานทั้งหมดนะคะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ รถเดิมๆนะคะ เครื่องไฮดรอลิกดีมากๆ ตัวนี้บดตรวจเช็คสภาพเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานกันเลย นี่ค่ะ สภาพสวยเลยนะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะสำหรับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ตัวนี้นะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ ตัวนี้ป้ายทะเบียนตามนี้เลยค่ะ ลูกค้าสามารถแจ้งป้ายทะเบียนโบมาได้เลยนะคะ ลูกค้าสั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รถสภาพดีมาก รับประกันเครื่องไฮดรอลิกพร้อมใช้นะคะสำหรับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน นะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ สนใจโทรได้เลย ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหนึ่งสามหกสี่ห้าหนึ่ง ค่ะ รถสวยอยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ รถสวยๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ ลูกค้าสามารถโทรสอบถามได้เลย ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหนึ่งสามหกสี่ห้าหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ตัวนี้กันค่ะ อย่างที่โบแจ้งไปนะคะ รถตั้งอยู่ที่ร้านสมพงษ์การเกษตรจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถและทดลองขับได้ที่ตำบลวังบัวค่ะ อำเภอคลองขลุงนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเส้นทางกันได้นะคะ โทร ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง ค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ ถึงบ้านใกล้ไกลก็ส่งฟรีค่ะ สนใจรีบจับจองกันได้เลยนะคะ ราคาถูกๆ สภาพดีๆแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะคะ ลูกค้าเป็นรถจดทะเบียนปี หกสาม มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนด้วยนะคะ สนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหนึ่งสามหกสี่ห้าหนึ่ง ค่ะ หรือว่าขอดูรูปเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์นะคะ ตัว B ตัว O หกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ สามารถ วิดีโอคอลดูรถให้ชัดเจนได้ก่อนทำการโอนเงินจองโอนเงินมัดจำนะคะ สภาพสวยแบบนี้รีบเลยนะคะ ใครหาอยู่นะคะ ราคาดีมากๆค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง มาชมรถได้ที่ร้านสมพงษ์การเกษตรจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ แล้วก็แจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ระวังมิจฉาชีพแอบอ้างนะคะ ควรวิดีโอคอลดูรถให้ชัดเจนนะคะ และการโอนเงินจองหรือโอนเงินมัดจำนะคะ ให้ลูกค้าโอนเข้าบัญชีทางร้านบัญชีเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นบัญชีอื่นนั่นคือมิจฉาชีพแน่นอนค่ะ มีค่าแนะนำให้ด้วยคันละ ห้าพัน นะคะ ใครที่มีญาติหรือคนรู้จักกำลังตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ ฝากแนะนำกันด้วยนะคะ แล้วก็โบมีค่าแนะนำให้คันละ ห้าพัน บาทค่ะ ส่งให้ฟรีนะคะ มีค่าแนะนำให้นะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ สนใจโทรได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ